นี่ครับคัคนะยิงคมอย่างกระดาบคาตานะครับ1-0แล้วนี่ท่าดีใจนี
นี่อะไรวะเนี่ย
่
โอ้โหมั่นใจมากคือลูกนี้เสกสรรมองแล้วแล้วคณะเองจับปุ๊บเนี่ยมั่นใจมากเลือกยิงเต็มข้อแบบนี้นะครับคือถ้าแปรเนี่ยมีโอกาสติดเยอะ
นี่เอาเต็มแหวกกลางไป้เลยครับ
เนี่ยครับโอ ไปเลยครับโอ้โหลูกนี้พอบอลกับเสียงมันเพราะมากนะ
สวบเสียงสวบ
ยิงแบบนี้มันปักอ่ะยศกรตามไปเก็บลูกนี้ครับยศกรมองหาเพื่อนมิกเอาดีๆน้องยศกรโยกโยกแล้วอย่าตายให้มาตรงกลางคณะยิงลูกนี้
เรียบร้อ
ชนะคำยกครับ
ย
ตัดประตูที่2ของตัวเองในเกมนี้ครับให้ทีมไทยนำ2-1
มาแล้วครับโอ้โห
โอ้ย
คนเดียว2ประตูวันนี้ซีโฟเฉิดฉายไม่ยิงก็ได้ผมดึงจังหวะหลอกแล้วย้อนกลับมาแถว2คณะวิ่งมาซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงขี่พายุทะลุฟ้ากิ้งหลุนหลุนตุ้งตะข่าย2-1ครับผม
โอ้โหลูกนี้คือถ้าเป็นคนอื่นไม่แน่แต่ซีโฟวางลูกนี้นี่คือตั้งใจยิงไปเหลี่ยมนี้เลยดูครับ จังหวะวางเท้าเนี่ยรู้เลยต้องยิงหนีประตูครับโอ้โหแล้วยิงดีจริงๆครับลูกนี้ต้องชมนะครับอวยใครจะว่าอวยก็ได้ไม่เป็นไรครับแต่ลูกนี้ไม่ทำให้เรากำลังจะได้ไปต่อ
สุดๆครับ สุดยอด
โอ
อาจารย์เป่าเลยอาจารย์เป่าจบเลยทดอะไร5
้
ทียาวไว้เปล่าอาจารย์
ชดอะไรแยะพอแล้วไม่ต้องชดเลย
ทดแต่ทีเดียวก็พอแล้วอาจารย์โด